สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเปรมกิฟฟารีนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็วันที่ สิบแปด นะครับ เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับพี่เปรมตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศนะฮะ เป็นไงล่ะวันนี้ออฟฟิศอ่าหยุดชดเชยให้พนักงานหนึ่งวันนะครับสำหรับวันสงกรานต์นะฮะ เป็นอะไรที่มันแตกต่าง แต่ก็ นำเวลาที่เป็นวันหยุดนะมาหารายได้พิเศษกันอีกเช่นเคยนะครับ อันที่จริงหลายๆคนคงจะเห็นพี่เปรมในรูปแบบที่ขายกิฟฟารีนนะ แต่จริงๆนะพี่เปรมเป็นพนักงาน พนักงานออฟฟิศนะครับ แล้วก็ ทำกิฟฟารีนควบคู่กันไปด้วย อยากจะบอกว่ามันเยี่ยมยอดมาก เดี๋ยวก่อนที่พี่เปรมจะไปพูดถึงหัวข้อวันนี้ที่พี่เปรม โพสต์เข้าไปในไลฟ์นะครับว่า ทำไมต้องเป็นเลซิตินของกิฟฟารีน เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาพูดให้ฟังครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมหาเพลงให้ทุกๆคนได้ฟังเพราะๆกันก่อนนะ อ่านะฮะ ไม่รู้ว่าเพลงลิขสิทธิ์จะโดนแบนหรือเปล่า นะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่า นะครับ เลือกเพลงที่ น่าจะ น่าจะชื่นชอบที่สุด หาก่อน อือฮึอ่ะเพลงเพราะๆ อ่ะช่วงที่ระหว่างรอไปนะฮะอ่ะทุกคนก็ฟังเพลงไปก่อน หวังว่า Facebook คงไม่แบนเสียงเรานะ แต่ผมว่าแบนนะ อ่ะงั้นถ้าแบนก็ถือว่าไลฟ์จบลบเลยแล้วกันนะครับ
Yeah. เธอ เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกทุกสิ่งดีร้ายล้วนมีความสำคัญ
ฟังเพลงเรื่อยๆนะครับ หลายๆคนก็เครียดมากับหลายสิ่งหลายอย่าง
วันคืนที่เราเรียนรู้กัน
วันนี้พี่เปรมมา แบบ สบายๆนะครับ relax relax อยู่บ้านนะครับวันนี้
ส่งให้ เธอกับฉัน
ก่อนที่จะเข้าหัวข้อเรื่องกัน
ก้าวมาขั้นสุดท้า
เดี๋ยวฟังเพลงไปก่อนครับ
ยก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า
ร้องตามได้นะครับ ร้องตามได้ทุกคน
หัวใจก็แค่เราสานต่อ
ผมว่า เดี๋ยวเราต้องโดน มีสายเข้านะฮะ มีสายเข้า ไลฟ์โดนตัดไปนิดนึงแต่ต่อได้นะฮะ สักครู่นะ อ่ะ ฟังเพลงไปเพราะๆพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องยังทำไมต้องเป็นเลซิตินของกิฟฟารีนด้วย
เธอ อาจจะลืมสังเก มีอารมณ์พิเศษ
ผมว่า
เกิดกับเธอและฉัน
เราโดนแบนเสียงแน่นอนเลย
เกินกว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะคำตอบเหล่านั้น
ฉันรู้มันด้วยใจ
มีคนดีๆนับร้อยพัน แต่อย่างเธอกับฉัน จะไปหาที่ไหน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโตไป ที่ใจต้องการหากว่าฉันต้องการคู่คิดสักคน
อ่าแน่นอนฮะเดี๋ยวเราคงได้โดนแบนเสียงกันอ่ะสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ดูอยู่นะครับไม่ว่าจะหรือจะเป็นดูย้อนหลังของทางพี่เปรมนะครับตอนนี้เราอยู่กับผมนะครับผมเปรมกิฟฟรินนะฮะอยู่ใน Facebook ส่วนตัวที่ชื่อว่า อ่า Facebook ส่วนตัวที่ชื่อว่ากิฟฟรินเลสตินเพื่อสุขภาพที่ดีในทุกๆวันนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับใครที่ติดตามข่าว คราวของทางกิฟฟรินสกายยูนิตี้เสียบสายแล้วค่ะโอเคน้องๆแจ้งมาแล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะฮะผมขอ แต่ก็อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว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 ตอบน้องๆทีมงานไปนิดนึง อ่ะโอเคนะครับ หลายๆคนนะครับที่ที่ ติดตามข่าวคราวของทางเรื่องราวดีๆข่าวสารดีๆที่ทางกิฟฟรีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดมีออกมาให้เรื่อยๆนะครับอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากอย่างเช่นเมื่อคืนนะครับทางทางอาจารย์พงษ์พสุได้ออกมาพูดในรายการ อ่า The Big Talk นะครับอ่า Big Talk นะ Big Talk ก็โอ้โหเป็นเป็นอะไรที่ให้แง่คิดที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ จะขายสินค้ายังไงให้ให้โดนให้ปังนะครับอาจารย์ได้ให้แง่คิดออกมาดีมากแล้วผมก็ได้แชร์ไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ถามทางอาจารย์ไปด้วยนะครับแล้วก็ยินดีมากที่ที่คำถามหนึ่งคำถามนั้นได้ไปอยู่ในส่วนท้ายของรายการ Bit Talk ด้วยต้องขอขอบคุณทีมงานแล้วก็อาจารย์พงษ์พสุอย่างมากเลยครับที่ ที่กรุณาตอบคำถามของทางทางผมนะฮะเดี๋ยวผมจะ ขอดู ดูดูรายละเอียดของ ไลฟ์เมื่อคืนนะฮะชื่อหัวข้อนะครับถ้าใครยังพลาดชมรายการสดเมื่อคืนของทางกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้ที่ชื่อว่า Bit Talk ไปนะครับโดยอาจารย์พงษ์ประสูมาผมแล้วเราก็สามารถเข้าไปย้อนดูรายการ The Biz Talk นะครับได้ที่ Facebook Fanpage Giffarine Skyline Unity จำกัดเอ้ย Giffarine Skyline Unity หรือนะครับ ถ้าใครติดตามแฟนเพจพี่เปรมอยู่แล้ว พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ Facebook ในช่องค้นหาว่ากิฟฟารีนเครือข่ายการสร้างรายได้นะครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังรายการ The Biz Talk ของอาจารย์พงษ์ประสูนาผมเมื่อคืนที่ชื่อหัวข้อว่ากลยุทธ์เพิ่มการขายให้ปังนะฮะโอเคสำหรับวันนี้แล้วก็ไลฟ์นี้เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของทำไมต้องเป็นเจ้าตัว เลซิตินด้วยนะครับ เลซิตินเนี่ยมันดียังไงหลายๆคนที่เห็นพี่เปรมนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในทาง Facebook นะฮะคงได้เห็นพี่เปรมตั้งแต่เริ่มเริ่มรู้จักกันใหม่ๆนะครับอ่าถ้าเกิดเห็นพี่เปรมจะมีความเปลี่ยนแปลงของตัวพี่เปรมอยู่เรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องสุขภาพสักเท่าไหร่แต่ทำให้ อายุเอ้ยอายุเรามันเริ่มเพิ่มขึ้นทำให้เราได้รู้ว่า เราต้องมีตัวช่วยแล้วนะนะครับทำไมต้องเป็นเจ้าตัวเลซิตินกิฟฟารีนเหรอฮะเดี๋ยวอันดับแรกก่อนที่เราจะไปไกลนะฮะนี่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดนะฮะ เรามาดูเม็ดตัวผลิตภัณฑ์ของ เลซิตินกันก่อน นะครับ เดี๋ยวพี่เปรมจะขอขอแชร์นะ ขอแชร์ดีกว่า สักครู่นะครับ ขอแชร์หน่อย อ่าเดี๋ยวนะครับพี่เปรมขอแชร์สักครู่ ขอแชร์สักหน่อยสิ แชร์เลย แล้วก็ ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอแชร์ไปยังกลุ่มส่วนตัวหน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็เข้าไปเข้ากลุ่มกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดต่อเนื่องกันถึงเรื่องของเจ้าตัวเลซิตินจริงๆถามว่าเจ้าตัวเลซิตินเนี่ยมีคนขายเยอะไหมมีคนขายเยอะมากนะกิฟฟารีนเลซิตินเนี่ยแต่ทำยังไงนะฮะ ทำยังไงเรา เราถึงจะมีความแตกต่าง จากคนอื่นที่ขายนะครับเมื่อคืนอาจารย์พงษ์วสุได้ให้คำแนะนำไปแล้วนะครับการสร้างตัวตนเนี่ยมีความสำคัญนะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขายในกลุ่มเฉพาะคนที่คนที่ทานแอลกอฮอล์ประจำก็ได้นะฮะคนที่ นอนดึกก็ก็ สามารถทานได้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับเจ้าตัวเลซิตินเนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องของตัวไขมันพอกตับนะครับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็น ที่หาอาหารเสริมเกี่ยวกับพวกดูแลตับอยู่เนี่ยก็สามารถ เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะเอาบำรุง ร่างกายตัวเองให้สุขภาพตับดีขึ้นอย่างเช่นตัวเองเนี่ย ถ้าเมื่อเรามีปัญหาอะไรต่างๆแล้วแต่เวลาเวลาเราสุขภาพไม่ดีมันจะบ่งบอกได้จากทางหนึ่งถ้าเราเป็นไข้ก็มีอาการตัวร้อนหนาวสั่นแล้วมีอาการบ่งบอกแต่ถ้าตับตับไม่ดีล่ะ ตับไม่ดีเนี่ยมันก็มีอาการบ่งบอกได้เหมือนกันอย่างเช่นตาเหลืองอ่า อ่าหน้า ผิวแดงเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นอ่าเป็นเหมือนยุงกัดแต่เป็นเหมือนใยแมงมุมอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องของการบ่งบอกซึ่งตับบางทีถ้าเราไม่อัลตราซาวด์ดูเราก็ไม่รู้เหมือนอย่างที่อาจารย์ได้ไลฟ์ไปเมื่อคืนนะครับ สวัสดีครับแหมน้องชายผมเอง <laughs> ก็ นี่ฮะต่อเลยนะครับสำหรับ การบ่งบอกถึงถึงลักษณะของตับไม่ดีเมื่อเมื่อกี้ก็เล่าไปแล้วบ่งบอกด้วย หนึ่งก็คือมันจะสะสมอาการไปเรื่อยๆพอมันสะสมอาการไปแล้วนี่นี่น้องชายผมเนี่ยทานเหล้าเป็นประจำเนี่ยต้องบำรุงด้วยตัวกิฟฟารีนเลซิตินนะครับ อ่ะ เหมาะสำหรับเลยนะฮะอ่ะต่อเลยนะครับสำหรับคนที่ อยากจะบอกว่า ดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพของตับของตัวเองอย่างเช่นเป็นคนที่เป็นนักดื่ม นักดื่มเนี่ยถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็ดื่ม ดื่มเอาเป็นเอาตายอ่ะ ดื่มยันสว่างไปเที่ยวดอยอ่างขางไปเที่ยวภูชีฟ้าแอลกอฮอล์มีเท่าไหร่ขนลงไปใส่หลังรถให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อจะไม่ได้มีปัญหาเวลาไปเที่ยวแล้วต้องต้องซื้อนั่นซื้อนี่แต่อย่าลืมนะครับเราใช้ร่างกายของเรามันหนักมากพอแล้วเราก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย ไอ้ตัวสำหรับนักดื่มนะครับผมแนะนำเลยก็คือเจ้าตัว กิฟฟารีนเลซิตินเนี่ยเหมาะสำหรับเรื่องของสำหรับคนที่ ดูแลเรื่องของสุขภาพที่เป็นตับ การทานแอลกอฮอล์ประจำแน่นอนนะครับมันก็จะมีมีส่วนทำให้ไขมันเนี่ย ไปสะสมในร่างกายแล้วทำให้ตับเนี่ยอักเสบตับอักเสบพอตับอักเสบมากๆมันก็จะพัฒนากลายเป็นมะเร็งตับได้ กิฟฟารีนตัวเลซิตินเนี่ยมันก็จะไปช่วยเขาเรียกว่าช่วยล้างสารพิษในตับนะครับทำให้ ตับเนี่ยคุณกลับมาดี เห็นไหมครับว่าทุกครั้งที่เวลาเข้าพรรษางดเหล้าเข้าพรรษาเขาจะบอกว่าพักตับสามเดือนเห็นไหมตับเนี่ยมันสามารถ พักแล้วก็ทำให้ดีขึ้นได้ แต่ทำยังไงที่จะทำให้ดีแล้วสุขภาพเราดีตามไปด้วยก็คือแน่นอนครับอาหารเสริมของกิฟฟารีนนี่ผมก็ทานมาเป็นประจำเลยนะฮะ นี่สองกระปุกนะฮะนะ สำหรับราคาหลายคนคงจะบอกว่าแล้วราคามันแตกต่างจากท้องตลาดมากไหมครับพี่เบน อยากจะบอกว่าเลซิตินก่อนที่จะไปเรื่องราคานะฮะเลซิตินตัวของกิฟฟารีนเนี่ยมีส่วนผสมของวิตามิน อี ไปด้วยนะครับซึ่งมันมีความแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป ในในความแตกต่างจากท้องตลาดทำให้เจ้าตัวเลซิตินของกิฟฟารีนเนี่ยขายดิบขายดี คุณนะครับ search เข้าไปใน Facebook หรือ search เข้าไปใน YouTube หรือทุกช่องทางของ Marketplace ต่างๆคุณจะเห็นว่านักธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยขายเลซิตินกันเยอะมากนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเลซิตินเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดิบขายดีจริงๆนะฮะ แล้วราคาอ่ะมาบอกเรื่องราคา ราคาขายเนี่ยก็คือหกร้อยแปดสิบบาทนะหกร้อยแปดสิบบาท หนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุกเนี่ยครับนี่หนึ่งกระปุกหนึ่งอันนี้เขาเรียกกระปุกใหญ่นะครับหกสิบแคปซูล ทานได้สองเดือน หนึ่งกระปุกใหญ่หกสิบแคปซูลทานได้สองเดือนอ่าเรามาดู วิธีทานทานยังไงวิธีทานก็คือหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จทานอาหารเสร็จนะครับมื้อเย็นนะครับ มื้อเย็นให้เราทานพร้อมอาหารมื้อมื้อสุดท้ายมื้อเย็นเลยทานพร้อมอาหารนะครับตัวนี้ ตัวนี้เม็ดค่อนข้างโตหน่อยนะฮะเม็ดค่อนข้างโตหน่อย แต่ทานได้ครับคุณภาพอัดแน่นด้วย แคโรทีนอยด์นะครับกิฟฟารีนเลซิตินนะตัวนี้นะครับ คนคนที่นอนดึก อยากจะบอกว่าถ้านอนดึกบ่อยๆนะครับ ระวังอัลไซเมอร์ถามหานะ การนอนดึกบ่อยๆเนี่ยไม่ดีนะครับนอนดึกบ่อยๆเป็นประจำหลายคนอาจจะนอนนอนดึกประจำเหมือนอย่างพี่เปรมเนี่ยนอนดึกประจำไหมนอนดึกประจำแต่ก็มีสลับกับเวลาปกติเพื่อที่จะให้ร่างกายนะมันพักฟื้นบ้างนะครับแล้วก็หาอาหารเสริมทานบ้าง การนอนดึกบ่อยๆทำให้อันดับแรกนะคนที่ในอนาคตนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถามว่าตอนยังไม่มีโซเชียลมาพวกเรานอนไม่ค่อยดึกกันหรอกเพราะว่าไม่มี Facebook ฮะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตโซเชียลที่ ที่อะไรต้องต้องมาตามข่าวสารหรือ ไปอยากรู้เรื่องชาวบงชาวบ้านช่องอะไรประมาณนี้ทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยนอนนอนแต่หัววัน แต่ปัจจุบันเนี่ยยุคมันเปลี่ยนเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทำให้คนที่นอนยุคในโลกปัจจุบันเนี่ยนอนดึกขึ้น แล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องของที่ตามมาในคนที่นอนดึกนะครับ มันจะมีปัญหาของเรื่องอัลไซเมอร์มาด้วย นะ เรื่องอัลไซเมอร์มาแล้วก็โรคในอนาคตที่มันจะติดอันดับสำหรับ คนยุคอย่างยุคอย่างพี่เปรมหรือยุคคนที่ติดจอมือถือแสงสีฟ้าประจำประจำเนี่ยอยากบอกอยากจะบอกว่าโรคเกี่ยวกับดวงตา ในอนาคตอีกไม่กี่ปีแล้วครับ คนทั่วไปเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าใช้สายตาเยอะมากนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตเขาคงจะมีมีอะไรที่มันมา มันมากรองรังสีแสงสีฟ้าจากแสงทุกๆอย่างที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นแสงจากมือถือ แสงจากคอมพิวเตอร์ ถ้าเราดูจริงๆว่าแสงพวกนั้นอ่ะ ตอนเนี้ยถ้าพี่เปรมไม่ได้ใส่แว่น อ่าไลฟ์เนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับ เราลองเอาแว่นตาสำหรับใครคนที่ใส่แว่นตา เราเอาแว่นตามาส่องดูตอนเราไลฟ์เนี่ยเราจะเห็นแสงสีฟ้าอยู่ตรงแว่นตานะครับ อันนี้คือแสงสีฟ้า ถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงแสงสีฟ้าเนี่ย แสงมันก็จะกระทบดวงตาเราทำให้ตาเราเนี่ยเสีย สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นต้อกระจก เป็น เป็นอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ วิธีวิธีการนะครับก็คืออ่าลดการใช้แสงในที่มืด ลดการดูโทรศัพท์ในที่มืดให้มากที่สุดนะฮะ ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็แนะนำให้ใส่แว่นกรองแสงสีฟ้านะครับ หรือวิธีสุดท้ายสำหรับคนที่ยังต้องการใช้ ใช้ มือถือในในในเวลาการทำงานที่เยอะจริงๆที่บ่อยจริงๆหรือเวลากลางคืนนะครับ ก็แนะนำให้ทานให้ทานเจ้าตัว L ชีวิต สาม เอ็กซ์ นะฮะ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่อยู่ตรงหน้า ทุกๆคนแล้วก็อยู่ตรงหน้าพี่เปรมนะ ก็คือเจ้าตัว กิฟฟารีนไฮยาครับ อยากจะพูดถึงของกิฟฟารีนไฮยา ก็ ดูหน้าพี่เปรม ไม่ใช่อ้ำพัชราภา ไม่ใช่อ้ำอะไรทั้งสิ้น คือตอนนี้พี่เปรมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ สี่สิบเอ็ด ปีก็ มันก็ปาไป จริงๆมันเลยครึ่งคนแล้วนะ มันเลยครึ่งคนแล้ว ถ้าวัดเกณฑ์กันจริงๆ อาจสมมติพี่เปรมตีเกณฑ์ตัวเอง แปดสิบ นะครับ ตอนนี้พี่เปรมก็ครึ่งคนแล้ว แต่พี่เปรมคิดว่า แปดสิบ เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ย อยากจะบอกว่ามันคงไม่ถึงนะ เพราะด้วยด้วยการทานอาหาร ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่าง ด้วย ยวดยานพาหนะในปัจจุบันที่มันรวดเร็วเหลือเกิน ด้วย ด้วยสิ่งต่างๆรอบข้างนะครับ ทำให้คนเราเนี่ย มันก็จะมีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ คนที่ทานอาหารเสริมเป็นประจำประจำก็อายุก็จะยืนยาวขึ้นนะครับ ออกกำลังกายเป็นประจำ แต่ปัจจุบันเนี้ยโรคภัยมันมาเร็วนะครับ มันมาเร็วมาก มันมาปุ๊บ มันไปปั๊บเลย ถ้างั้น อ่ะ สิ่งไหนที่ไม่ได้ทำ อยากจะทำก็ทำซะ สิ่งไหนที่อยากจะบำรุงก็บำรุงซะนะครับ บำรุงเพื่อที่จะให้เราได้อยู่กับครอบครัวของเราได้นานๆ อ่ะ มาต่อกันที่ตัวนี้นะครับ กิฟฟารีนไฮยา กิฟฟารีนไฮยา อยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ผู้ชาย ดูแลผิวหน้าไม่ได้น้อยกว่าผู้หญิงเลยนะครับ ผู้ชายดูแลผิวหน้าไม่ได้น้อยกว่าผู้หญิงเลย ปัจจุบันเนี่ย คนที่ดูแลผิวหน้าน่ะสมัยก่อนถ้าเราเป็นเราเป็นผู้ชายแมนๆน่ะ เราจะมองว่าเฮ้ยเมื่อก่อนใช้ครีมเนี่ยเด็กว่ะอะไรประมาณเนี้ยดูแบบแต๋วตุ๊ดแต๋วแต่ไม่ใช่ในยุคสมัยนี้นะครับ คือโลกมันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปความรู้มันเปลี่ยนไป การใช้สินค้าใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้ามันเปลี่ยนไป จากที่ถ้าเปรียบเทียบคนที่พูดณวันนั้นกับคนที่ใช้ณวันนี้เอามาเทียบกัน มันจะมีความแตกต่างระหว่างหน้าเขากับหน้าเรานะครับ นี่อันนี้พี่เปรมไม่ได้บอกว่าพี่เปรมเด็กกว่าเพื่อนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับแต่พี่เปรมจะบอกว่าการดูแลสุขภาพตัวเองในเรื่องของผิวหน้าทำให้ตัวเองดูหนุ่ม ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนสามารถทำได้นะทำได้ แต่ปัจจัยในการจะใช้สินค้าจริงๆจังเขาต้องทำ อ่าจริงจังหรือเปล่านะครับบางคนบอกว่าอุ้ยพี่หนูไม่มีเวลาอย่างนั้นอย่างนี้หรอก อ่ะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับก็คือเจ้าตัวกิฟฟารีนไฮยาเนี่ยเป็นเนื้อ อ่าครีม ไฮยา บริสุทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากฝรั่งเศสใช่ไหม นะครับหลายคนเห็นโฆษณาของคุณอ้ำพัชราภามาแล้วนะครับหลายคนดาราหลายคนใช้ก่อนแต่งหน้านะครับใช้อย่างพี่เปรมเนี่ยใช้หลังอาบน้ำเสร็จนะครับหลังอาบน้ำเสร็จใหม่ๆหน้าเราจะมีความชุ่มชื้นรูขุมขนจะเปิดนะครับ ตัวนี้เลยบำรุงเข้าไปนะฮะ สังเกตได้ว่าหน้าเราจะมีความ กระชับรูขุมขนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเอาง่ายๆ พี่เปรมเป็นคนใช้แค่ตื่นมา แป้งกระป๋องนึงอะป๋องเล็กๆนะป๋องแก้งแป้งกระป๋องเล็ก โรยโรยโรยปุ๊บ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 แต่งตัวทำงานปุ๊บเสร็จเลยแต่ปัจจุบันเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่ รู้สึกว่าพอเราทาแป้งปุ๊บ หน้าไม่ติดกับแป้งเคยเป็นไหม หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่านอนดึกขึ้นทำให้รูขุมขนหน้าใหญ่ขึ้นทำให้หน้าเรา ดู ดู ไม่กระชับดูไม่มีออร่านะพอลองหันมาใช้ตัวกิฟฟารีนไฮยานะ คุณจะรู้เลยคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองคุณไม่ต้องไป หา หาผลิตภัณฑ์เสริมอะไรมากมายที่เกี่ยวกับหน้าคุณลองตัวนี้ไปก่อน กิฟฟารีนไฮยาหกร้อยบาทนะครับ สินค้าไทยเรานี่แหละกิฟฟารีนแบรนด์ไทยเรานี่แหละแล้วคุณจะรู้ว่าหน้าคุณเนี่ยมันดีจริงๆมันดีจริงๆลองไปดูพี่เปรม คลิปก่อนหน้าและคลิปย้อนหลังมาเรื่อยๆคุณจะเห็นว่าเมื่อก่อนพี่เปรมไม่ได้ใช้อะไรเลยก็คืออย่างที่บอกก็คือมีแป้งตลับไม่ไม่ไม่ใช่แป้งตลับ มีแป้งกระป๋องอ่ากระป๋องนึงอ่าไม่ได้บอกชื่อยี่ห้อกระป๋องทั่วไปนี่แหละนะครับ กระป๋องทั่วไปนะครับแต่ปัจจุบันนี่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปคนเราต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นนะ ต้องทำให้ตัวเองดูดีเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็การพอมีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วงานต่างๆเชื่อว่ามันจะเข้ามาเองนะครับ แน่นอนว่า หลายคนจะบอกว่าพี่มันแพงไปไหม หกร้อยบาทนะฮะ มันแพงไปไหมหกร้อยบาทหลายคนบอกว่าเฮ้ย หลายคนบอกไม่แพงเพราะเขามีกำลังในการซื้อแต่ถ้าคุณคิดว่าหกร้อยบาทมันแพงไปผมแนะนำวิธีง่ายๆนะครับคุณอยากจะซื้อถูกกว่านั้น ผมแนะนำเลยทำไงรู้ไหมฮะ สมัครสมาชิกกิฟฟรีนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุณ ไม่ต้องสมัครคุณไม่ต่อไม่ต้องต่อสมาชิกภาพตลอดชีวิตคุณซื้อได้ในราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกร้อยบาทลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบบาท ถูกลงเยอะนะครับถูกลงเยอะมากเลยนะ ฉะนั้นนะครับ การสมัครสมาชิกกิฟฟรีนเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่คือ เราต้องประหยัดตังค์ในยุคปัจจุบันเนี่ยสมัครไปเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หลายแบรนด์ไม่ระบุแบรนด์นะหลายแบรนด์ที่มีค่าสมัครแพงกว่านี้เป็นหลายเท่า คนยังสมัครแต่ทำไมเงินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสินค้าไทยได้รับรางวัลมาตรฐานอุตสาหกรรมมาเยอะแยะมากมายด้วยเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทเฮ้ยทำไมเราใช้ไม่ได้ยิ่งถ้าเป็นคนที่ใช้สินค้าประจำประจำอยู่แล้วเนี่ย เขาจะใช้เขาจะสมัครนะครับอ่ะถ้าใครอยากสมัครเดี๋ยวพี่เบนจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับแล้วก็ ถ้าใครยังไม่มีผู้แนะนำนะครับก็เดี๋ยวใส่ผู้แนะนำเป็นชื่อพี่เปรมไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่เปรมจะ ใส่ไปในใต้คลิปนี้เอาไว้ให้นะครับแต่ถ้าใครฟังอยู่นะครับก็สามารถจดตามได้เลยนะครับชื่อนายศิรศักดิ์ศรีไตรภูมิ รหัสผู้แนะนำคือ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ แปด นะครับเดี๋ยวพี่เปรมขอทวนอีกนะครับถ้าใครยังไม่มีผู้แนะนำในการสมัครสมาชิกกิฟฟรีนคุณสมัครแล้วคุณได้ซื้อสินค้าในราคาส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชื่อผู้แนะนำคือชื่อพี่เปรมนะครับนายศิรศักดิ์ศรีไตรภูมิรหัสผู้แนะนำคือ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ แปด ครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมัครแล้วนะครับ คิดอะไรไม่ออกจะสั่งสินค้าอะไรของกิฟฟรีนนะครับ โทรมาหาพี่เปรมเลยเดี๋ยวพี่เปรมจัดการส่งให้คุณแค่นั่งอยู่ที่บ้านนอนรออยู่ที่บ้านคุณก็ได้ใช้สินค้าดีๆของกิฟฟรีนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอเค
มองเธอกับเขาดูมีความสุขสายตาที่เขามีให้เธอคือทุกๆอย่างแต่สิ่ง
ฟังเพลงกันไปด้วย เป็นไงล่ะดีเลิศมาก ผมว่าเราโดนแบนเสียงแน่นอนนะเดี๋ยวถ้าไลฟ์นี้จบผมว่า เสียงเราอาจจะโดนแบนจาก Facebook นะฮะ
ฉันเปลี่ยนตัวเองเท่าไร
คั่นเวลานิดนึงนะครับสำหรับ
เธอก็เหมือนเดิ
เพื่อนๆที่
ม
เข้ามาดูอยู่ตอนนี้ก็
เปลี่ยนเท่าไรและเธอก็เป็นเหมือนเก่า
ฟังเพลงไปด้วย จริงๆวันนี้ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมสไลด์มาเลยนะ
ให้ทำดีกว่านี้
จริงอยากจะเตรียมสไลด์มาแต่
ทำสิ่งที่เธอ
เคยมีคนบอกว่าการคิดจะทำอะไรบางอย่างนะ
ก็ไม่รู้ทำไม
ไม่จำเป็นต้องรอให้มันพร้อมเสมอหรอก
ที่เรียก
เอาแค่คุณมีความรู้พร้อมแล้วก็ทำมันนะฮะ
เป็นเหตุที่เธอ ดมาคือฉันไม่ดี
มีหลายๆครั้งหลายๆหลายๆครั้งหลายๆคราวที่เราคิดว่าจะรอให้มันพร้อมซะก่อนจนจนแล้วจนเล่าเราก็ไม่ได้ทำสักทีนะมีนะอันนี้ส่วนตัวของพี่เปรมนะฮะ
เธอหมดรัก และหากว่าเป็นอย่างนั้น สิ่งที่ฉันจะเปลี่ยน
อ่ะใครช่วยแนะนำผมหน่อยถ้าเกิดว่า
มีเพียงเรื่องเดียวคือเปลี่ยนไป
ทำไลฟ์แล้วเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ต้องทำยังไงดี Facebook ไม่แบนต้องทำยังไงดีบอกพี่เปรมได้แนะนำพี่เปรมได้นะฮะ
รักคนที่รักฉัน เปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย ให้ใจไม่เจ็บใจไม่ปวดไม่ต้องมีน้ำตา
ฟังเพลงกันไปเรื่อยๆนะครับ
เปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน
เดี๋ยว สักสามสิบวินาทีเดี๋ยวพี่เปรม
และยอมรับที่ตัวฉันเป็นก็คงไม่เหนื่อยไม่ไร้ค่า
หาเรื่องมาคุยกัน
เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ ยังง่ายกว่า บางอย่างเธอเคยว่าดีวันนี้
อ่ะมาต่อกันนะครับสำหรับอ่า อ่ะ ย้ำนะครับสำหรับสุดท้ายละในไลฟ์นี้นะครับคนที่ กำลังมองหา อาหารเสริมที่ ดังนี้นะครับคนที่มีอาการเกี่ยวกับดังนี้นะฮะคนที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพของตับตับไม่ดีนะครับทานเหล้าเป็นประจำนะครับคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบ บี ตับอักเสบ ซี แล้วผู้ที่มี ความเสี่ยงในการเป็นโรคตับ หลายคนที่เป็นโรคอ้วน หรืออ้วนอยู่แล้วอ้วนอย่าพูดดังบอกตัวเองว่าอย่าพูดดังเดี๋ยวคนเขาจะว่าเอานะฮะคนที่เป็นไขมันพอกตับนะครับคนที่เป็นไขมันพอกตับแล้วหาอะไรทานอยู่นะครับคนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูงในเลือดนะครับแนะนำเลยนะครับ กิฟฟารีนเลซิตินนะครับ ผมมีระบบเก็บเงินปลายทางถ้าใคร อยากจะให้ผมส่งไปให้โดยการเก็บเงินปลายทางแบบ ซี โอ ดี ทัก inbox มาเลยหรือโทรหาพี่เปรมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม หก สาม หนึ่ง หก นะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ทุกๆคนเข้าไปดูสินค้าที่อยู่ในร้านของพี่เปรมนะฮะสินค้าของกิฟฟารีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสินค้าของกิฟฟารีนทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทยอยสินค้าลงอยู่ใน เพจอยู่นะครับแล้วก็ใครที่เข้าไปดูแล้วก็สามารถเข้าไปเลือกสินค้าที่ตัวเองถนัดได้ถ้าใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็ซื้อในราคาเต็มถ้าใครที่สมัครสมาชิกแล้วนะครับก็ซื้อในราคาสมาชิก แต่ นะครับถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะครับตอนนี้กิฟฟารีนมีโปรโมชั่นออกมาเยอะมากแลกซื้อ ห้าร้อย พี วี แลกซื้อ หนึ่งพัน พี วี แลกซื้อ แล้วก็ สองพัน พี วี แลกซื้อแล้วยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีก เมื่อซื้อต่อ หนึ่ง บิล สองพัน พี วี นะครับ เดี๋ยวจะมีผุดโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆ สามารถรับฟรีนะฮะ ปกติตอนนี้กิฟฟรีนมีโปรโมชั่นออกมา สองพัน พี วี ต่อ หนึ่ง บิล สามารถรับ product ฟรี หนึ่ง รายการนะครับ แต่ติดตามพี่เปรมแล้วก็เพจกิฟฟรีนเครือข่ายการสร้างรายได้ หรือติดตามพี่เปรมในช่อง นี้ได้เลยนะครับ ก็คือกิฟฟรีนเลซิตินเพื่อสุขภาพที่ดีในทุกวัน Facebook ส่วนตัวตรงนี้นะครับนะฮะโอเค ถ้ามีอะไรมีคำถามอะไรสามารถ โทรมาสอบถามหรือ inbox สอบถามพี่เปรมได้นะครับสำหรับไลฟ์นี้เช้านี้วันที่ สิบแปด เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมเปรมกิฟฟรีน ต้องลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวต้องไปหา สิ่งดีๆ มานำเสนอให้ทุกคน มาเล่าทุกคนฟังแล้วก็ ส่งสินค้าให้ผู้มุ่งหวังทุกคนครับ สวัสดีครับ